เผือก สรรพคุณและข้อควรระวัง คุณค่าทางโภชนาการ เผือก 100 กรัม ให้พลังงาน 117 กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วย คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามิน B1 B2 B3 วิตามิน C แคลเซียม และฟอสฟอรัส นอกจากมีคุณค่าทางโภชนาการสูงแล้ว เผือกยังมีประโยชน์และสรรพคุณดังนี้ ใช้เป็นยาลดไข้และช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรง ด้วยการใช้หัวเผือก 100 กรัม นำมาต้มใส่กับข้าวสวย 100 กรัม ต้มให้เป็นโจ๊ก ใช้รับประทาน ใช้เป็นยาทาแก้แมลงสัตว์กัดต่อย ด้วยการใช้หัวเผือกสดนำมาโขลกให้ละเอียด ผสมกับน้ำมันงา แล้วคลุกจนเข้ากัน แล้วนำมาใช้ทา ใช้รักษาโรคเรื้อนกวาง ด้วยการใช้ต้นกระเทียม 100 กรัม นำมาโขลกกับเผือกสดอีก 100 กรัม โดยโขลกให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วนำมาใช้ทาบริเวณที่เป็นเรื้อนกวาง จะช่วยทำให้อาการดีขึ้น หากมีอาการปวดเมื่อย ปวดเมื่อยเส้นเอ็น ปวดกระดูก ให้นำหัวเผือกสดมาโขลกให้ละเอียด ผสมกับน้ำมันงา คลุกจนเข้ากัน ใช้เป็นยาทาบริเวณที่มีอาการปวดเมื่อย ช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรง หัวเผือกเป็นอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง มีโปรตีน แคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม วิตามิน B1 วิตามิน C และสารอาหารอื่นๆ เกือบครบทุกชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เผือกจึงเป็นอาหารที่ให้พลังงานและบำรุงสุขภาพไปพร้อมกัน เผือกมีธาตุเหล็กและฟลูออไรด์สูง จึงช่วยป้องกันฟันผุ ช่วยทำให้กระดูกแข็งแรงได้ ใบ ก้านใบ และยอดของต้นเผือก สามารถนำมารับประทานเป็นผักได้ โดยก้านใบสามารถนำมาใช้ประกอบอาหารได้หลายอย่าง เช่น ทำแกง หรือนำไปทำเป็นผักดอง โดยคุณค่าทางโภชนาการของใบต่อ 100 กรัม ประกอบด้วย วิตามิน A 2885 หน่วยสากล วิตามิน C 142 มิลลิกรัม และคุณค่าทางโภชนาการของยอดต่อ 100 กรัม ประกอบด้วย วิตามิน A 335 หน่วยสากล วิตามิน C 8 มิลลิกรัม ข้อควรระวัง หัวและทั้งต้นมีผลึกแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้คัน จึงไม่ควรรับประทานแบบดิบๆ ต้องนำมาผ่านการต้มหรือหมักก่อนถึงจะรับประทานได้